ไปที่เกษตรจังหวัดระยองนะครับ ก็ยืนยันครับว่าจังหวัดระยองไม่พบพฤติการการลักลอบนำผลไม้จากนอกพื้นที่มาสวมสิทธิ์ผลไม้ระยองนะฮะเพื่อที่จะการส่งออกแต่ก็สั่งการนะครับ ลงพื้นที่ระดับอำเภอ เพื่อที่จะจับตาพฤติกรรมเสี่ยงเป็นกรณีพิเศษครับ ทางด้านของนางสาวสุพรรณษาสุขเทศนะครับ ท่านเกษตรจังหวัดระยองครับท่านเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยจังหวัดระยองครับเข้าสู่ช่วงปลายฤดูกาลของผลไม้ โดยเหลือการเก็บเกี่ยวทุเรียนอีกเพียง 5% นะครับเงาะ 25% ลองกองเนี่ย 50% ส่วนมังคุดนะครับอีกราวครึ่งหนึ่งของผลผลิตในจังหวัด เพราะว่ามังคุดเนี่ยออกล่าช้ากว่าปีก่อนนะฮะแล้วก็เม็ดเงินจากผลไม้แล้วเนี่ยตอนนี้นะครับราว 10,000 ล้านบาทในระบบเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความเชื่อมั่นด้านคุณภาพผลผลิตจากประเทศปลายทางอย่างจีน ที่มียอดการส่งออกเป็นอันดับต้นของผลไม้ไทยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่กระแสข่าวครับการลักลอบนำทุเรียนจากเวียดนามเข้ามาสวมสิทธิ์ในทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับ ก็ยอมรับว่าส่งผลกระทบอย่างหนักต่อระบบเศรษฐกิจ และก็สร้างความเสียหายต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมาก เพราะว่าคุณภาพของการผลิตได้มาจากใบรับรองหรือว่าที่เรียกว่า GAP เนี่ยนะก็อาจจะทำให้ตลาดต่างประเทศขาดความเชื่อมั่นได้ ซึ่งกรณีเนี้ยตนได้ออกหนังสือสั่งการไปยังระดับอำเภอ ให้แจ้งไปยังเกษตรกรแล้วนะครับ ว่าทุกคนต้องช่วยกันจับตาและก็เฝ้าดู ระวังผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิด หากพบเห็นให้แจ้งเข้ามาได้ทันทีนะครับ เพื่อที่จะเอาผิดอย่างจริงจัง โดยมั่นใจว่าในพื้นที่จังหวัดระยองนั้นไม่มีการกระทำในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น เพราะว่าลงทุเรียนเพื่อการส่งออกที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยประมาณ 25 ลง ปัจจุบันเนี่ยปิดเกือบหมดแล้ว เพื่อไปเปิดยังพื้นที่ภาคใต้ต่อ ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียง 8 ลง ส่วนลงมังคุดนั้นมีเพียงลงเดียวครับ เพื่อที่จะฮับเพื่อการส่งออกไปยังต่างประเทศหลักๆ ที่จะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะในส่วนของข่าวในเรื่องของทุเรียนเวียดนามมาสวมสิทธิ์นะคะ ในส่วนของจังหวัดระยองเราหลังจากที่เราได้ทราบข่าวตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรมีการประชาสัมพันธ์ให้พื้นที่ให้อำเภอได้รับทราบแล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์นะคะว่าอย่างเช่นมีในเรื่องของการตรวจสอบแผงค้าทุเรียนต่างๆหรือว่ามีลงมีอะไรตรงจุดไหนเนี่ยมี การแอบอ้างการดำเนินการตรงนี้เนี่ยเราให้มีการตรวจสอบแล้วก็ ให้มีการแจ้งข้อมูลเข้ามาถ้าหากว่ามีจุดไหนที่ดำเนินการตรงนี้นะคะเพราะมันก็จะส่งผลเสียให้กับ พี่น้องเกษตรกรเรานั่นแหละแล้วก็ถ้าหากว่าพบเบาะแสมี ข้อมูลมีการดำเนินการก็ให้รายงานมาที่จังหวัดเพื่อที่จังหวัดก็จะได้ดำเนินการต่อไปค่ะ
ด้านชาวสวนทุเรียนค่ะก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่ารู้สึกเสียความรู้สึกมากๆค่ะไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับชาวสวนทุเรียนซึ่งไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะกับการกระทำเช่นนี้เพราะว่าสร้างความเสียหายต่อชาวสวนอย่างมากและก็เสียหายต่อประเทศด้วยรวมถึงถือว่าเป็นจิตสำนึกของแต่ละคนนะคะว่ามีมากน้อยแค่ไหนจึงขอฝากเตือนกลุ่มคนเหล่านี้อย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวให้คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักแล้วก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะ แต่ว่าผมว่ามันจะเป็นที่คนของเราหรือเปล่า ที่คนไทยอ่ะ ที่ไปเอาทุเรียนที่อื่น มาสวมสิทธิ์เนี่ยมันเหมือนไปทำลายสินค้าของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะจิตสำนึก ตอนเนี้ยต้องใช้จิตสำนึกแล้วว่า มันควรหรือไม่ควร เพราะว่ามันเป็นเรื่อง ของเรามันดีอยู่แล้ว แล้วไอ้ของเขาเราไม่แน่ใจว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดี แต่มาสวมสิทธิ์มันเหมือนกับว่าปลอมแปลงสินค้ามันเป็นเรื่องซึ่ง ไม่ควรทำ
คือจริงๆเนี่ยทุเรียนของเราเนี่ยมันเป็นสวนของเราเนาะการใช้ สวมสิทธิ์ของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดหรือว่าอาจจะ มีการ ไปใช้วิธีการอื่นๆเช่นอาจจะส่งจากของประเทศไทยเนี่ยไปส่งไปทางเวียดนามอย่างเงี้ยซึ่งชาวสวนของเราเนี่ยมันก็ คือเห็นไม่เห็นด้วยอะครับกับเหตุการณ์นี้นะครับ ถามว่าตัวเองถามว่าวิธีการที่น่าจะดีที่สุดในแง่ของชาวสวนนั่นก็คือการจะใช้ GAP เนาะในเพจหรืออะไรเงี้ยเขาจะแนะนำเลยว่านอกจากกระดาษธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมีการเขียนเลยว่าการตัดทุเรียนในแต่ละครั้งเนี่ยมันอยู่ในช่วงวันไหนคนตัดคือเป็นลงไหนแล้วก็การขนส่งใช้รถทะเบียนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ มาตรฐานของทุเรียนของเราเนี่ยมีมาตรฐานมากขึ้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีความน่าเชื่อถือในแง่ของผู้บริโภคด้วยครับ